สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะยี่ห้อ TOYOTA ไมตี้เอ็กซ์ มาแนะนำค่ะ คันนี้รถปี สองห้าสามแปด รุ่นพิเศษนะคะ เบาะกำมะหยี่นะคะ แผงประตูกำมะหยี่ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลค่ะ มาดูสีสันรอบคันก่อนนะคะ สีสันรอบคันเป็นสีเขียวนะคะ คันนี้ได้สติกเกอร์แต่งหล่อไปด้วยนะคะ มีคอกให้ด้วยนะคะ เป็นคอกไม่สูงมากนะคะ ล้อยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้กระบะแม็กไลเนอร์ไปด้วยนะคะ สีสันรอบคันโดยรวมถือว่าสวยงามมากๆนะคะ มาดูภาพห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องสวยเดิมมากๆนะคะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ใช้ขับทางไกลสบายแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะ คันนี้พวงมาลัย power แท้จากโรงงานเลยนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆนะคะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ รถรอบคันไม่มีผุนะคะ มาดูภาพภายในนะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ นี่นะคะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ แอร์เย็นนะคะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ ไมล์ขึ้นครบหมดนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะคะ โดยรวมแล้วห้องเครื่องถือว่าสวยสะอาดมากๆเลยนะคะ คันนี้ภาษีพรบปี สองห้าหกแปด นะคะ มียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นชุดโอลอยนะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริงนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ